ค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 13 นะคะ ท่านคณะกรรมการ แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนสมาชิกนำเสนอ IP และก็ผู้ เข้าร่วมสังเกตการณ์ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวนวลแสงสุขิรีผู้อำนวยการโรงเรียนกันตัง พิทยากรจังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต 13 นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอ IP ในเรื่องสถานศึกษาพอเพียงกันตังพิทยากร นะคะซึ่งการขับเคลื่อนตรงนี้ก็ขับเคลื่อนไปใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนกันตังพิทยากรจัดการศึกษามุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล เน้นกิจกรรมสร้างสรรค์ปลูกฝังคุณธรรมยั่งยืนและพันธกิจที่สำคัญที่เชื่อมโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเรื่องของการปลูกฝัง คุณธรรมจริยธรรมวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและในเรื่องของการบริหารจัดการโดยใช้หลักคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยการมีส่วนร่วม นะคะแรงบันดาลใจในการทำสถานศึกษาพอเพียงตรงนี้ก็เพราะว่าได้ตระหนักและก็เห็นความสำคัญในเรื่องของการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้พระราชทานแก่ ปวงชนชาวไทยในส่วนตรงนี้นะคะเพราะว่า ได้เคยขับเคลื่อน สถานศึกษามาพอเพียงมาก่อนหน้าที่จะมาสู่กันตังพิทยากรไป โรงเรียนหนึ่งแล้วก็คือโรงเรียนสามัคคีศึกษาและก็มุ่งมั่นตั้งใจในชาวพิทยากรทุกคนนะคะที่เราจะทำเรื่องนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะการดำเนินการในส่วนของ IP ที่นำเสนอในวันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการเชิงระบบทั้งบริหารจัดการทั้งระบบโรงเรียนนะคะ World School Approach นะคะเพราะฉะนั้นโดยมองในลักษณะของ4ด้าน ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษาเรื่องของการบริหารหลักสูตรและก็การจัดกระบวนการเรียนรู้การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและก็การพัฒนาบุคลากร ของสถานศึกษา ซึ่งในเรื่องของการดำเนินการในกรอบมิติทั้ง4ด้านตรงนี้นะคะเขาอาศัยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักคิดหลักยุทธในการดำเนินการทั้งในส่วนของความพอเพียงความมีเหตุผลภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีโดยใช้เงื่อนไขความรู้และก็เงื่อนไขของคุณธรรมเพื่อที่จะนำไปสู่ความสมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุสังคมวัฒนธรรมและก็ สิ่งแวดล้อม ซึ่งจากการเอาน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักคิดในส่วนตรงนี้ โดยอาศัยศาสตร์3ศาสตร์ก็คือศาสตร์ที่สำคัญก็คือศาสตร์พระราชา ศาสตร์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และก็ศาสตร์สากลตรงนี้ ก็นำไปสู่โครงการและก็กิจกรรม ซึ่งจะนำพาไปสู่การขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา การพัฒนาหลักสูตรและการจัดกระบวนการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และก็การพัฒนาบุคลากร โครงการและกิจกรรมที่สำคัญก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายของโรงเรียน ในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งได้มุ่งเน้นในการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ นะคะ และก็กิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลายที่จะนำไปสู่การนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปเป็นหลักคิดในการ ทำงานของครูและก็ในการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้ไปสู่ความสมดุล และก็พร้อมรับของการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นด้านวัตถุสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะคะ ตัวอย่างเช่นในส่วนของ กิจกรรมนะคะ ก็กิจกรรมแข่งขันกีฬาสีเราก็จะดำเนินการเคลื่อนไปใต้ การแข่งขันกีฬาสีสมอเกมพอเพียงนะคะ ใช้หลักความพอเพียงเนี่ยเข้ามาเป็นหลักยุทธในเรื่องของขับขี่ปลอดภัยส่งเสริม สุขภาพ รักการอ่านยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจัดการเรียนรู้ด้วยโครงงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การพัฒนาศักยภาพบุคลากรเรื่องของธนาคารโรงเรียน เรื่องของรอบรู้อาเซียน สืบสานและแสดงการแสดงพื้นบ้าน กิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้ภายใต้หัวข้อเรื่องของการรักจากแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุ หรือว่าชุมนุม To be Number One ชมรมต้นกล้านวธรรม แล้วก็วงดนตรีลูกทุ่งอันดามันกันตังพิทยากรนะคะ หลากหลายเหล่านี้ในการขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรม ก็จะน้อมนำเอา หลักคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้มาใช้ในการขับเคลื่อนบริหารจัดการโดยอาศัยทั้ง4ศาสตร์นี้ จากความสมดุลรอบด้านและก็จาก3ศาสตร์ตรงนี้นะคะ ก็จะสื่อนำให้เห็นในตัวของกิจกรรมที่หลากหลายตรงนี้ก็ขอยกกรณีเป็นประเด็นตัวอย่างอย่างเช่น รักจาก นะคะ รักจากเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่ากันตังพิทยากรไม่ใช่กันตัง อำเภอกันตังเป็นแหล่งที่มีจากมากที่สุดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นโรงเรียนกันตังวิทยากรก็มีความตระหนักตรงนี้ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจาก ทีนี้จากการเรียนรู้ของจากในวิถีชีวิตที่ชาวบ้านเขาใช้ดั้งเดิมก็คือ ทำจากที่ใช้มุงหลังคา แล้วก็ลอกจากเพื่อนำไป ใช้เป็นใบจากสำหรับ สูบยานะคะ จากกระบวนการตรงนั้นก็จะมีเศษวัสดุต่างๆเหลือทิ้ง นะคะ จากตรงนี้โดยอาศัยกระบวนการเรียนรู้การจัดการในชั้นเรียน แล้วก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในส่วนของกันตังพิทยากรจากการที่ไปศึกษาเรียนรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่น และก็จาก กระบวนการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน ในเรื่องของรักจากนอกเหนือจากไปเรียนรู้ในกิจกรรมที่ภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ทำอยู่แล้ว ก็นำเอาทางจากมาทำกระดาษจาก เอามาเผาถ่าน นะคะ โดยใช้ถัง 200 ลิตร ก้านจากก็นำมาเป็นผลิตภัณฑ์จากสาร ซึ่งอาศัยความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่เราก็จะมาประยุกต์ต่อเติมสร้างสรรค์ให้เป็นลักษณะของการเรียนรู้ในชั้นเรียน แล้วก็จากกระดาษจากทางจากตรงนี้ ก็บูรณาการเข้าสู่วิชาการงานอาชีพค่ากรรม ก็จะไปทำเป็นประดิษฐ์ดอกไม้ หรือว่าวัสดุสร้างสรรค์ต่างๆ หลากหลาย ขึ้นอยู่กับการคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน ซึ่งในการคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนก็เช่นเดียวกัน ก็จะน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ มาเป็นหลักคิดในการสร้างชิ้นงาน หรือในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ของครู เช่นเดียวกัน หรืออีกกรณีตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะหยิบยกขึ้นมาก็อย่างเช่นเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จาก เศษวัสดุหรือว่าแม่ขยะเนี่ยนะคะ โรงเรียนได้ขับเคลื่อนในลักษณะของการแยกขยะเพื่อสร้างลักษณะนิสัยในการ รักโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อมในส่วนตรงนั้น ทีนี้ขยะเมื่อจัดการแยกจัดสรรแล้ว ก็เอาขยะแต่ละประเภทเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ทั้งในชั้นเรียนที่เป็นรายวิชาเรียน และก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขวดน้ำก็เอาไปเป็นประดิษฐ์เป็นชิ้นงานสร้างสรรค์ เป็นดอกไม้เป็นวัสดุที่จะนำมาใช้ต่อเติมสร้างสรรค์โดยอาศัย วิชาศิลปศึกษาหรือการงานอาชีพ เศษวัสดุอื่นๆพวกเศษขยะที่ย่อยสลายได้เศษอาหาร ก็นำไปเข้าสู่กระบวนการหมักเข้าเป็นน้ำหมักชีวภาพที่เอาไปใช้ในเรื่องของการทำความสะอาดอย่างหลากหลายนะคะในต่างๆในห้องน้ำซึ่งไปเชื่อมโยงกับโครงการอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พวกเศษกระดาษทางศิลปะก็เอาไปประดิษฐ์เป็นให้นักเรียนได้เรียนรู้สร้างชิ้นงานที่สร้างสรรค์นะคะนั่นก็เป็นกรณีตัวอย่างของ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะที่นำไปสู่คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ซึ่งเป็นเป้าหมายในการที่จะบูรณาการ ใน ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาพอเพียงค่ะทีนี้ในการบริหารจัดการโครงการและก็กิจกรรมทั้งระบบเหล่านี้นะคะในส่วนของโรงเรียนกันตังพิทยากรเนี่ยเราจะใช้หลักการบริหารหลักที่สำคัญก็คือการบริหารคุณภาพ PDCA การบริหารแบบมีส่วนร่วม การบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ซึ่งตรงนี้ก็นำไปสู่ภาพความสำเร็จทั้งในส่วนของโรงเรียน ในส่วนของครูผู้บริหารและในส่วนของนักเรียนจะตลอดจนถึงชุมชนค่ะทีนี้ในส่วนตรงนั้นเพื่อเห็นในภาพของเชิงประจักษ์ที่เป็นที่รับรองจากภายนอกนะคะจากการประเมินติดตามในภาพความสำเร็จของโรงเรียนกันตังวิทยากรอย่างเช่นในความภาคภูมิใจตรงนี้เราก็ได้รับการรับรองเป็นสถานศึกษาพอเพียงในปี 2556 ตรงนี้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรเป็นโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพคุณธรรม นำวิชาการชนะเลิศในการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านดีเด่นระดับประเทศ แล้วก็เหรียญเงิน ระดับประเทศในเรื่องของ Thailand โคกีน แล้วก็ชุมนุม To be number one นะคะก็ได้รับรางวัลระดับประเทศมาตรฐานรักษามาตรฐานระดับเงิน ชนะเลิศในการแข่งขันในหลากหลายเวทีทักในเน้นย้ำในส่วนของระดับประเทศตรงนี้นะคะและก็น่าสุดที่เป็นความภาคภูมิใจที่บ่งบอกถึงเรื่องของการมีคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนก็คือนักเรียนโรงเรียนกันตังพิทยากรนี้ก็ได้รับรางวัลดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรม ระดับประเทศนะคะโดยสพท.ค่ะ นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญซึ่งถือว่าเป็นความคาดหวังทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของการจัดการศึกษานอกเหนือจากคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนก็จะสูงขึ้นทั้งในมิติของ GPA และก็ O-NET เช่นเดียวกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นึกว่าจะไม่ให้กรรมการถามซะแล้ว
ส่วนที่เสริมนิดนึงนะคะ เวทีนี้ให้บอกว่าจากการเรียนรู้ ในการมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเมื่อวานนะคะเราได้มากลับมาปรับ IP ของเราตรงไหนบ้างสำหรับสถานศึกษาพอเพียงของโรงเรียนกันตังวิทยากรนะคะส่วนที่เราเสริมเข้ามาใน IP ของโรงเรียนกันตังวิทยากรก็คือ3ศาสตร์ตรงนี้ค่ะศาสตร์พระราชาศาสตร์ท้องถิ่นและก็ศาสตร์สากลซึ่งปกติเนี่ยเราก็ใช้อยู่แล้วแต่ในการตั้งทางของการใช้นั้นอาจจะไม่ได้ตั้งหลังคิดว่าขณะทำตรงเนี้ยเราใช้ศาสตร์อะไรนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้จากการเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ใน วันนี้นะคะ เชิญค่ะ
พอตั้งคำถามยกเวลาใช่ไหม เพราะกินเวลามาตั้ง5 นาที อาจารย์ บริหารได้ดีมากนะครับขับเคลื่อนได้ดีมาก แต่ว่าถ้าเราพยายาม เราก็ไม่คอมเมนต์นะครับ ก็อยากตั้งคำถามนี้นะครับว่า อยากให้อาจารย์ได้ เล่าหรือบอกให้กรรมการทราบว่าที่บริหารทั้งหมดอะ เรื่องที่เด่นที่สุดของอาจารย์ คืออะไร หลายเรื่องเหลือเกินนะเอาสักเรื่องเด่นๆ เรื่องเด่นที่อาจารย์ว่าเด่นที่สุด มัน best เลยมันไม่เป็น good หรือว่า better เพราะมันมีหลายเรื่อง มันต้องมีทั้งโรงเรียนเลย เอาเรื่องที่อาจารย์คิดว่าเรื่องนี้เด่นที่สุดคืออะไร แล้วยกตัวอย่าง ให้เห็นกระบวนการในเรื่องนั้น พอสังเขปไม่เกิน1 นาที เชิญครับ
เอาเรื่องที่เด่นที่สุดแล้วกันนะคะที่เป็นที่รู้จักของกันตังพิยากรก็คือ ลูกทุ่ง อันดามันกันตังพิยากรและก็นาฏศิลป์ตรงนี้ไปที่ไหนก็ทุกคนรู้จักตรงนี้ดีค่ะในเรื่องของการขับเคลื่อนในส่วนตรงนี้ในภาพของสถานศึกษาพอเพียงกันตังพิยากรนะคะในการบริหารจัดการวงดนตรีลูกทุ่งอันดามันนาฏศิลป์ทั้งในส่วนของการบริหารจัดการในระดับบนกับในการบริหารจัดการในวง แล้วก็ในส่วนของตัวนักเรียนเองเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็ได้อาศัยจัดการบริหารจัดการแบบ มีส่วนร่วมแล้วก็การทำงานทุกขั้นตอนก็ต้องอาศัยการบริหารจัดการคุณภาพก็คือ PDCA แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็ไม่ทิ้งในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ทำอะไรก็อยู่ต้องความของความพอประมาณนะคะมีงบอยู่มากน้อยแค่ไหนอย่างไรอย่างเช่นหลังสุดนี้ในการนำเสนอเพื่อเข้าสู่เวทีการแข่งขันศิลปะหัตถกรรม นะคะในความพอประมาณตรงนี้ก็ต้องอยู่บน งบประมาณที่เราพอมีแล้วก็มีเหตุผลว่าเราทำเรื่องนี้เพราะอะไรนะคะเพื่อการป้องกันส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียนมีเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกและก็เป็นการเผยแพร่ เกียรติคุณหรือให้สาธารณชนรู้จักกันตังพิทยากร เรื่องของการภูมิคุ้มกันตรงนี้ในการทำงานก็ ต้องทำอยู่บริบทที่มันเป็นไปได้ไม่ก่อให้เกิดปัญหาค่ะ
ครับหมดเวลาครับ
จ้ะ ตอบไม่ครบหมดเวลา
ครับ